สวัสดีค่ะ มาลงเลขลาวให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ สูตรนี้บ่ได้ลงค่ะ สูตรนี้มันเข้า 09 คันสิลงก็บ่อยากลงค่ะ มันหลาย นี่ลงไปแล้วเห็นบ่ ลงไปแล้วมันบ่เข้า มันบ่เข้า ลงไปบ่เข้า เด้ตัวมันออก สูตรนี้ก็บ่เข้า สูตรนี้บ่เข้า สูตรนี้ก็บ่เข้าค่ะ เด้มันออก หลายอาจารย์อยู่ก็บ่เข้า สูตรนี้ก็ไม่เข้า ลงให้แล้วค่ะ เบิ่งงวดใหม่ดีกว่า หาเบิ่งงวดนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่สูตรเก้า สูตรแปดตัวแล้วค่ะเด้อ สูตรหนึ่ง อันนี้สูตรสอง สูตรสอง สูตรนี้เข้า 09 สูตรนี้เข้า 09 สูตรนี้เข้า 08 แล้วค่ะเด้อ 08 80 อันนี้นี่สามตัว 299 บ่เข้าค่ะ บ่เข้า งวดบางยาบ่เข้า งวดก่อนก็บ่เข้า แต่ว่าลงให้เบิ่งใหม่อีกค่ะ เทื่อมันมางวดนี้ เอาลงให้เบิ่งค่ะ สามสูตร ไว้เบิ่งเป็นแนวทางเลยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ